สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยปกติครับ ประจำวันจันทร์ที่แปดเดือนแปดครับมันมานครับมื้อนี้ ลำลำรวยๆกันเข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามถือว่ามีบุญสัมพันธ์กันครับได้มาเห็นกันในมื้อนี้ อ่ะกดไลค์กดติดตามเด้อ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแม่ย่าครับเกณฑ์เลขได้อีหยังน้อมาฝากกัน ฮานอยปกติครับวันจันทร์วันที่แปดเดือนแปดครับ กดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยครับ เป็นกำลังใจให้แม่ย่าทำคลิปต่อไปครับ โอ้ได้คลิปคู่มือคู่มือ มันมานกันคู่มือครับ
เจ็ดห้า เอาเก้าหามันออกเลย มาแล้ว มันจะบอกสิ เจ็ด ศูนย์สอง เก้าสามเก้า อืม เอา
ยังเหล็กนะฮะ
อีกหนึ่ง
อ๋อเหล็กหนึ่งนะครับเด้อ บ้าน งูเห่าเนาะ
<laughs> ลืม ลืมเลย
เก้าหนึ่งนะครับเด้อเลขวิ่งวันนี้ แดงๆนี่เก้ากับหนึ่งนะครับ มันคือหมาหนามเลยดิ
<laughs>
อ่า มันมาครับ
อืม มันสิลงแต่เก่าแต่แต่ กับข้าวขากลับ
กับข้าวกับข้าว นะครับ อ่าไล่เบิ่งนะครับเด้อมี
วิ่งเก้ากับหนึ่งเด้อนะ
ศูนย์เก้าครับเก้าสอง สามเก้าหนึ่งหกเจ็ดหกครับ อ่าวิ่งเก้ากับหนึ่งเด้อ หนึ่งหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งอ่า ฮานอยปกติครับวันจันทร์จะโชคมันวันลำลำรวยๆกันสุขทุกคนเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ